นี้เจ๊ดำเนินการต่อจากพี่เปียกใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะสานต่อจากที่เฮียค่ะ เพราะว่าเฮียเขาทำมานานแล้ว
ครับผมโครงการอลูมิเนียมใช่ไหมฮะ
ตอนนี้ อลูมิเนียมค่ะเขาตกตอนแรกเฮียเขาไปมอบอลูมิเนียมไปมูลนิธิขาเทียมค่ะ
ครับผม ครับผม
เพื่อไปทำขาเทียม
ครับผมแต่ณตอนนี้เปลี่ยนจาก
เปลี่ยนจากขาเทียมก็มาดูช่วยเหลือ
เด็ก
เด็ก
อนาถ
ได้โอกาส
ครับผม
นี้ก็ให้ท่านได้พักผ่อนสักครู่นะครับได้
พี่เปียกหม้อน้ำเนี่ยได้ กรุณาพวกเราตรงนี้ เมื่อสักครู่นี้ ก็คิดว่าดวงวิญญาณของพี่เปียกก็คงจะรับทราบในส่วนหนึ่งนะครับแต่ก็อยากจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์แล้วก็ระลึกถึงคุณความดีของพี่เปียก พี่นฤพลจริงๆที่ไปเนี่ยในช่วงที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับท่านเป็นคนที่จิตเป็นการกุศลอย่างยิ่งแล้วก็ ก็เรียกว่าได้ว่านักข่าวหลายๆช่อง ก็เห็นคุณความดีได้มาทำข่าวประกาศคุณความดีของท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่ง หม้อน้ำผมก็เพิ่งรู้เนี่ยนะว่าหม้อน้ำที่เป็นหม้อน้ำที่เสียแล้วเนี่ย มันจะมีอลูมิเนียมมันมีอะไรอยู่ในนั้นนะ ที่เสียแล้วนะครับเขาก็พี่เจเขาก็เอาหม้อน้ำตรงนี้ไปบริจาคทำอะไร บริจาคไปให้ทางสมาคม มูลนิธิใช่ไหมมูลนิธิขาเทียม นะครับให้สมาคมของมูลนิธิขาเทียมมูลนิธิขาเทียมเนี่ยได้เอาไปผลิตเป็นขาเทียมให้กับผู้ที่พิการที่คือพูดง่ายๆพวกที่ขาขาดหรือพวกที่ไม่มีขานั่นแหละนะฮะถ้าพูดภาษาปีนึงก็ไม่น่าจะต่ำกว่าหลัก7 หลัก นะครับถ้าคิดเป็นเงินนะถ้าคิดเป็นเงินนะปีนึงก็ไม่น่าจะต่ำกว่า7 หลักนะครับแล้วหลังจากที่ท่านเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยแม่เหมียวก็ได้กรุณาดำเนินการต่อนะครับดำเนินการต่อปีนี้ก็ได้เยอะพอสมควรแล้วก็แบ่งส่วนหนึ่งเอามาลงให้กับบ้านหลังนี้นะครับวันนั้นก็บ้านหลังนี้ก็จะมีพี่เปี๊ยกคอยคุ้มครองดูแลด้วยนะ ก็ต้องบอกตรงนี้ก็แล้วกันแต่ไม่ใช่ว่าเขาจะมาหลอกมาหลอนไม่ใช่นะ นายก สมาคมผู้สื่อข่าวของจังหวัดอุทัยธานีด้วย แล้วก็ตอนนี้น้องเปียวซึ่งเป็นลูกสาวก็รับบทบาทหน้าที่นี้แทนนะครับนายกสมาคมผู้สื่อข่าวของจังหวัดอุทัยธานีนั้นท่านใดที่ต้องการอยากจะประชาสัมพันธ์ก็ประสานงานได้
คมบัวนะครับท่านประธานอนุกรรมการการศึกษาธิการจังหวัดนะครับ ทางด้าน ก็เป็นข้อมูลนะครับการเยี่ยมบ้านของนักเรียนของคณะกรรมการพิจารณาทุน
พรนะครับ แล้วก็มาช่วย ด้าน
ส่วนตำบลไผ่เขียวนะคะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ่อยางวิทยาในวันนี้ดิฉันต้องขออนุญาตยกให้กับครอบครัวเปียกหม้อน้ำและก็ใบทอซิ่งนะคะซึ่งท่าน ได้อนุเคราะห์นะคะในเรื่องของงบประมาณในการจัดสร้างบ้าน แล้วก็ยกความดีความชอบให้กับท่านนายกอบตไผ่เขียวที่ท่านอนุเคราะห์ดูแลทุกเรื่องนะคะในเรื่องของการก่อสร้างนะคะเล็กค่ะท่านที่จะช่วยนะคะเด็กและเยาวชนจะ
ขออนุญาตกล้องนี้นะคะ
ดร.จินวัฒน์นะครับ ครอบครัว พี่เปียกหม้อน้ำนะครับ แล้วก็ผมสุชาติสารินนท์นะครับนายกอบต.ไผ่เขียวนะครับก็ขอเป็นตัวแทนนะครับของครอบครัวของเด็กหญิงนิชา
อุปการะทุกท่าน หนูขอขอบคุณที่มอบบ้านหลังนี้ให้กับหนูได้มีบ้านใหม่ หนูขอสัญญาว่าหนูจะตั้งใจเรียน เป็นเด็กดีของพ่อและแม่คุณครู หนูจะตั้งใจเรียนให้ดีที่สุดเท่าที่เด็กคนนี้จะทำได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้ำขอขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกหน่วยงานที่ให้ความร่วมมือ โครงการดีๆแบบนี้ เดี๋ยวปีหน้าถ้าเกิดมีโอกาสอีกจะทำอีกนะครับ ก็ขอให้ครอบครัว น้องอยู่แบบมีความสุข ให้ร่ำรวยเงินทอง ก็ขอให้น้องตั้งใจเรียน ไม่
ขออนุญาตกล้องนี้นะคะ 1 2 3
2 3นะครับในวันนี้เรามีผู้ศึกษาในครั้งนี้ด้วยครับ การ เด็กหญิงนิชาตัวสุขนะครับท่านให้มาเมื่อเช้านี้
พอนะครับ หนึ่ง เอานะครับหนึ่งสองสาม
ใหญ่ใจดีนะครับที่เป็นเกียรติมาเปิดนะครับภายในได้เลยนะครับ แล้วก็ทางคุณแม่นิชาตัวสุขนะครับ ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับ เราใช้แบบบ้านๆเราได้เลยครับรวมเรา ร่วมกันนะครับได้เลยนะครับ อนุเคราะห์ทางได้เลยนะครับ
เบิร์ดมาเราช่วยจับก่อนเบิร์ดมาจับฝั่งนี้ เดี๋ยว
ใช้ได้ดี ว่าดี เนาะ
ดูมันไม่ใช่เป็นห้างนะเป็นบ้านเลย
ไปห้าง